สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนเลยจ้า ที่เข้ามารับชม วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ คิดถึง คิดฮอดเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดทุกคนเลยที่เข้ามารับชม แล้วก็บ่ทันมารับชมก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่แวะมา ขอบคุณที่ทุกคนที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆ เฮานำได้เด้อจ้า ช่องน้อยๆ เฮาจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ รักกันนานๆ รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ เด้อจ้าเด้อ กับช่องน้อยๆ ของเฮา จิ๊บรักนะคะ รัก รักทุกคนเลยจ้า รักทุกคนเลย รักน้อยๆ นะคะ แต่ขอให้นานๆ รักมากๆ แต่ให้นานๆ รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ เว้าผิด <laughs> ย้านพี่น้องบ่มักนะ ก็เลยเว้าผิดเว้าถูกเลยบัดนี้ โอ้ยเนาะ คิดฮอดเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดทุกคนเลย อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ ฝากนำแน่จ้า กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดคลิปหยังมาก็อดทนเบิ่งเอาแน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไม่ว่าจะทำคลิปอะไรก็ดูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ยังรักกันค่ะ โอ้ยเนาะ ที่ยังรักกัน และคิดถึงกัน วันนี้ก็มานั่งชิลๆ ค่ะ พูดผิดพูดถูกเลย เขินตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สงสัยเขินตัวเอง แล้วจะบอกว่า เอ้ย อีหมอ ไอ้นี่มันนั่งคุยคนเดียว เลยเขินตัวเองเลย ไม่รู้จะมีใครดูหรือเปล่า <laughs> โอ้ย เขินตัวเองแล้วจ้ะ เขินตัวเองแล้ว เออ จ้า อย่าลืมมาแวะมาชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆ นี้ด้วยค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย กดติดตามเลยค่ะ อยู่ข้างล่างนี่จ้ะ กดติดตามเลย กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ